อธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น ท่านนายกเทศมนตรีนครสวรรค์ ท่าน
ศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์วิจัยอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยวสถาบันบัณฑิตคณะ บริหารศาสตร์ซึ่งล้วนแต่เป็นสถาบัน วิทยาการปกครองท้องถิ่นนะซึ่ง ได้ทำงานนี้มาระยะเวลาหนึ่งแล้วนะในวันนี้
ขอความร่วมมือท่านช่างภาพนะครับ ถ้าเกิดท่านช่างภาพด้านหน้านะครับ ถ่ายเสร็จแล้วนะครับ หลบให้ข้างหลังถ่ายนิดนึง <laughs> นะครับ เดี๋ยวข้างหลังเขาถ่ายไม่ค่อย
สุดก็คือในเรื่องของการพัฒนาแบบยั่งยืนนะครับเห็นได้ว่า เราได้เห็นว่าการพัฒนาสิ่งแบบยั่งยืนเนี่ยประกอบ
ที่พวกเราก็มองไม่เห็นทางว่ามันจะสำเร็จหรือเปล่า แบบที่ท่านพรนฤทธิ์บอกวันนี้ก็คือพี่พรนฤทธิ์ไป Khon Kaen ก็บอกว่าพวกนี้มันบ้า แต่ผมคิดว่าเมืองไทยวันนี้ต้องการการเปลี่ยนแปลงครับ
โอกาสที่จะได้ทำงานร่วมทุกท่านในฐานะที่จะให้การสนับสนุน ทีมงานนะโดยเฉพาะทางวิทยาการปกครองท้องถิ่น ก็มหาวิทยาลัย Khon Kaen ก็ร่วมอันหนึ่งของความสำเร็จนะเราก็หวังว่ามหาวิทยาลัย Khon Kaen จะได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งของความสำเร็จของทุกท่านในห้องนี้ครับ
สิ่งที่ยากนะก็คือทำอย่างไรที่ทำให้แต่ละเมืองเนี่ย ซึ่งจะมี ทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยเขาได้มาทำงานร่วมกัน อันนี้จะเป็นอันที่ยากที่สุดนะซึ่งผมคิดว่าเพราะในจุดเริ่มต้นเลยจะเห็นว่า ถึงต้องมีการใช้เวลาจำนวนมากเลยกับการจัดเวทีให้ภาคส่วนต่างๆได้มาพบกัน และที่สองเนี่ยเราต้องมีกฎกติกาวันนี้เราใช้คำว่ากฎบัตรอันนี้ก็เป็นเครื่องมืออันหนึ่งที่ทำให้เมืองต่างๆเขาสามารถเนี่ยรวบรวมคนที่มีภารกิจมีความคิดมีเป้าหมายที่แตกต่างกันเนี่ยมารวมกัน แล้วก็มองการเจริญของเมืองและพัฒนาเมืองเนี่ยให้ไปในทิศทางเดียวกันนะแล้วก็แบ่งกันทำหน้าที่ต่างๆนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นอันที่ สำคัญแล้วก็อย่าง 18 เมืองที่มาในวันนี้นะฮะก็จะเห็นว่าแต่ละเมืองก็จะมีพัฒนาการที่แตกต่างกัน บางเมืองเนี่ยก็ได้ทำจนถึงขั้นที่ว่าเกิดรูปธรรมแล้วก็อยู่ในช่วงที่ว่าจะมีการขยายผลต่อไปนะสู่ความสำเร็จบางเมืองก็เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งเริ่มที่จัดเวทีให้ ผู้บริหารท้องถิ่นนะ ภาคเอกชนนักลงทุนประชาชน ต่างๆได้มาพบกันได้มาวางเป้าหมายร่วมกันเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าแต่ละเมืองเนี่ย ก็จะมีขั้นตอนการพัฒนาที่แตกต่างกันแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมคิดว่า ทั้ง18เมืองเนี่ยผมดูจากบรรยากาศที่มาในวันนี้ ทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะแล้วก็จะเรียนรู้แล้วก็จะถ่ายทอดผมคิดว่าอันนี้เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราจะเห็นว่าเมืองใหญ่ๆในประเทศไทยเราเนี่ยต่อไปเนี้ยมันจะเป็นเมืองที่ทันสมัยเป็นเมืองที่น่าอยู่เป็นเมืองที่มีความปลอดภัยเป็นเมืองที่ น่าทำงานน่าอยู่อาศัย
โอเคครับ นะครับนิดหนึ่งครับกับการที่เราต้องเป็นแม่ข่ายในการดำเนินงานร่วมกับสื่อมหาวิทยาลัย
ครับ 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 นะ
ภาพหรือสิ่งที่เราต้องทำร่วมกับ 18 เมืองต่อจากนี้ไปครับอาจารย์ครับลำดับขั้นตอนวางกันยังไงครับ
ครับ ก็ใน4มหาลัยเนี่ยเราก็ถือว่าเราเป็นภาควิชาการ ที่เราจะต้อง นำเสนอแนวคิดนำเสนอรูปแบบนะแล้วเราก็ต้องไปผลักดันก่อให้เกิดผลทางปฏิบัตินะการ ให้กับเมืองต่างๆได้นำเอาหัวข้อต่างๆเหล่านี้นะไปคิดต่อแล้วก็ปรับให้เหมาะสมในแต่ละเมือง ซึ่งอย่างที่ได้ถามนะฮะว่ามันมีตั้งแต่การออกแบบการวางโครงสร้างพื้นฐาน การทำกิจกรรมการทำโครงการที่จะนำไปสู่ การ ที่จะทำให้ตอบโจทย์นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขนส่งมวลชนเรื่องของพลังงานเรื่องของ สิ่งแวดล้อมนะซึ่งผมคิดว่าแต่ละหัวข้อเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงกันหมดที่ต้องไม่แยกออกจากกันครับ
แต่ละเมืองมีกฎบัตรอยู่แล้วถือเป็นการสร้างองค์ความรู้สร้างกระบวนการ การมีส่วนร่วมตรงนี้จะเสริมต่อหรือสอดรับกับสิ่งที่ทางวิชาการจะเข้าไปเติมเต็มยังไง
ใช่ครับ ครับก็ทางวิชาการก็คงจะต้องจัดเวทีแล้วก็มีการสัมมนา มีการ แลกเปลี่ยนมีการเข้าไป คือในรูปธรรมของการทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ยในแต่ละพื้นที่เนี่ยมันก็อาจจะต้องอาศัยวิธีการที่แตกต่างกันนะแต่ว่าจุดเริ่มต้นที่สำคัญก็คือว่าเราต้องทำให้ทุกภาคส่วนเนี่ยเขามีเป้าหมายเดียวกัน นะแล้วก็มองการพัฒนาเมืองในทิศทางเดียวกันที่จะไม่ทำให้การขยายตัวของเมืองหรือการพัฒนาเมืองเนี่ยมันไร้ทิศทางอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดครับ